มาดูขุนแผนบ้านกลางนะครับครูบาอาจารย์ นี่ก็เป็นองค์ที่3นะครับ บ้านกลาง พายทรงพลนะครับ เนี่ยพลายทรงพล ถ่ายทอดถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูได้ศึกษากัน นะครับนี่เป็นองค์ที่3องค์นี้อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับครูบาอาจารย์ พิมพ์ใหญ่นี้จะ ประมาณ2 นิ้ว กว่านิดหน่อยนะครับกว่าไม่มากหรอกครับใหญ่กว่าพิมพ์กลาง ประมาณ1 เซนนะครับ1 เซน สูงประมาณ2 นิ้วเศษๆนิดหน่อย นะครับนี่เป็นผมจัดว่าเป็นพิมพ์ใหญ่ของผมก็แล้วกันนะครับ สำหรับท่านอื่นๆก็อาจจะไม่ใช่นะครับอาจจะใหญ่กว่านี้มีหรือเปล่าก็น่าจะมีหรือเปล่า ผมก็ไม่ทราบก็น่าจะมีนะครับ ผมมีทั้งหมด3องค์ผมก็จะถ่ายว่า เล็กกลางใหญ่อันนี้ก็คือใหญ่ ใหญ่ประมาณ2 นิ้วกว่าๆนิดหน่อยนะครับ ประมาณ1 ขีดเนี่ย2 นิ้ว 1 ขีดประมาณนี้เลยครับครูบาอาจารย์ ครับ อันนี้เม็ดแรกก็ส่วนมากจะลอยขึ้นมานะครับแล้วก็หลุดไป ก็เยอะเหมือนกันนะครับเหมือนกับองค์ที่2แต่องค์นี้ก็จะ สังคา ที่เป็นหางแซงแซวอ่ะ ก็จะใหญ่ใหญ่กว่าทุกองค์นะครับ ใหญ่ มีขนาดใหญ่กว่าทุกองค์ที่ผมมีนะครับ แล้วก็จะซูมให้ดู ชัดๆกันนะครับครูบาอาจารย์เนี่ยครับครูบาอาจารย์ ก็เม็ดแรกก็จะลอยขึ้นมาแล้วก็หลุดไปก็แต่ว่าหลุดน้อยกว่า องค์ ที่สองหรือพิมพ์กลางนะครับหลุดน้อยกว่า อันนี้หลุดน้อยกว่าแต่ว่า ส่วนที่ ลอยอยู่ ก็เยอะนะครับแล้วก็จะ ซูมตรงหน้าให้หลวงพ่อให้ดูให้ชัดๆให้เต็มที่เลยนะครับครูบาอาจารย์ครับ นี่ครับครูบาอาจารย์ ปากก็เป็นลักษณะปากลักษณะ คล้ายๆกล้วยหอมนะครับ จมูกก็จะ สึกหลุดไปนะครับเพราะว่าเม็ดแร่ ค่อนข้างจะหยาบแล้วก็เม็ดแร่ก็จะหลุดไปตรงจมูก นะครับตาก็เป็นลักษณะแบบ ปูนๆขึ้นมานะครับ ปากก็คล้ายๆแบบปากกล้วยหอมแต่ว่า หลุดไปหมด <laughs> เม็ดแร่มีเม็ดแร่เยอะเนื้อหยาบหลุดไปหมดเนื้อออกจะแดงนะครับเนี่ยองค์นี้แดง แดงแต่ว่าไม่ได้แดงเป็นแบบ เนื้อมะขามเปียกเหมือนกับองค์ที่สองนะครับหรือพิมพ์กลางนะครับ องค์นี้นะครับ แต่ว่า หน้าตาก็ดูปากคล้ายๆปากไม่เหมือนปากไม่เหมือนกล้วยหอมเท่าไหร่ไม่เหมือนกับองค์ที่หนึ่ง องค์ที่หนึ่งหรือว่าพิมพ์เล็กล่ะโอ้โหจมูกสัน คิ้วตาคม โปนนะครับ แต่อันนี้ก็จมูกก็เห็น แบบชัดอยู่แต่เพียงแต่ว่าเม็ดแร่หลุดออกไปหมด <laughs> ก็เลยแบบทำให้ดูแบบ ไม่ทราบว่า <laughs> จะถ้าแบบไม่หลุดจะเป็นยังไงแต่นี้หลุดไป เกือบจะหมดนะครับครูบาอาจารย์ ซูมดูให้ดูลึกๆให้ดูเนื้อนะครับนี่ครับครูบาอาจารย์ เม็ดแร่ครับเนื้อพระก็จะตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้ครับครูบาอาจารย์ เม็ดแร่ก็จะ นูนขึ้นมานะครับเพราะว่า พระเก่าเนาะ เป็นแบบกี่ร้อยปีก็ไม่ทราบคงจะ เห็นบอกว่า ใกล้เคียงหรือว่าจะพอๆกันกับ วัดใหญ่ชัยมงคล500-600 ปีหรือเท่าไหร่ <laughs> ก็ไม่ทราบ เห็นว่าพระนเรศวรเกี่ยวกับข้องกับพระนเรศวรนี่แหละเนาะ แต่นี่ก็เป็น กรุบ้านกลางนะครับครูบาอาจารย์ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับ ก็มีก็ถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะครับครูบาอาจารย์ซูมสุดก็เท่านี้ครับครูบาอาจารย์ ครับก็จะซูมกลับให้ดูนะครับ ให้ท่านได้ศึกษากันนะครับหมูเม็ดแร่นะ ใหญ่นะครับครูบาอาจารย์นี่เห็นไหมครับเม็ด ถ้าซูมเข้ามาก็เห็นใหญ่ๆอย่างนี้ครับ <laughs> ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับครูบาอาจารย์จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับอันนี้ก็ลึก ลึกน้อยกว่าพิมพ์กลางนะครับอันนี้ก็แต่ว่าลึก ลึกแบบ กว่าองค์ที่สองกว่าองค์ที่หนึ่งคือว่าพิมพ์เล็กพิมพ์เล็กไม่ค่อยลึกนะครับตื้น นะครับพิมพ์เล็กค่อนข้างออกจะตื้นๆนะครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL เนื้อออกจะแดงๆนะครับครูบาอาจารย์ จะไม่แดงแบบเนื้อมะขามเปียกนะครับ แต่ว่าออกจะแดงๆครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากันจากศูนย์พระ ARL นะครับสังฆาออกจะใหญ่นะครับครูบาอาจารย์ แบบลำตัวออกจะเป็นแบบอ้วนๆแบบกระบอกกระบอกนะครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL นะครับครูบาอาจารย์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผมสุภาพคำทองจักรนะครับเจ้าของศูนย์พระแห่งนี้ครับ สวัสดีครับ